CoachDa แล้วก็ทีมงานเนี่ยมาจัดคลาสสอนความรู้เกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดหน้าร้านออนไลน์ การทำเพจค่ะ การแต่งรูป การตัดคลิป รวมถึงเรื่องของการยิง ad โฆษณาค่ะ CoachDa เป็นแม่ทีมออนไลน์ แล้วก็เป็นครูที่สอนออนไลน์ ในการมาครั้งนี้ค่ะ ก็เปิดโอกาสให้กับพี่น้องที่สนใจเกี่ยวกับออนไลน์ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงค่ะ มาเรียนรู้ด้วยกันแบบฟรีๆเลยคลาสเนี้ยค่ะ รับจำนวนจำกัดมากๆ ดาจะไม่รับเยอะค่ะ เนื่องจากว่าถ้ามาเรียนกันน้อยๆเนี่ย มันมีโอกาสเรียนกันแบบจับมือทำแล้วก็สอนแบบตัวต่อตัว จะทำให้ทุกคนที่เข้ามาเรียนเนี่ยได้ความรู้กลับไปใช้ได้จริงๆ แล้วไม่อยากให้ทุกคนกังวลนะคะ ว่ามาเรียนแล้วนะคะ จะต้องเปิดบิล มาเรียนแล้วนะคะ จะต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรหรือเปล่า ขออย่างเดียวเลยค่ะ ถ้าลงทะเบียนแล้วอะค่ะ ขอให้รักษาสิทธิ์ของทุกคน เพราะว่าถ้าเราลงทะเบียนแล้วเราไม่มาเรียนค่ะ มันจะเป็นการตัดสิทธิ์คนอื่น รับจำนวนจำกัดนะคะ ถ้าสนใจค่ะ พิมพ์สนใจใต้โพสต์หรือว่าทักมาที่ inbox ของเพจนี้ได้เลยนะคะ CoachDa แล้วก็ทีมงานนะคะ รอตอบคำถามทุกคำถาม ส่วนเรื่องของสถานที่จะเป็นที่ไหนเวลาไหนอะค่ะ ให้ติดตามรายละเอียดได้ที่แชทนะคะ หรือว่าดูที่โพสต์ด้านบนได้เลยนะคะ ถ้าคุณมีความฝันว่าอยากสำเร็จกับออนไลน์แล้วไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง แล้วเจอกันในคลาสนะคะ